วันที่ 11 นะคะ วันนี้นะคะ พ่อควาญเราก็มาทำความสะอาดนะคะ ให้กับช้างของพวกเรานะคะ ไปดูแม่มะลิอาบน้ำกันนะคะ แม่มะลิอาบน้ำนะคะ ไปดูกันนะคะ ดูแม่มะลินะคะ อาบน้ำกับลูกควาญเรานะคะ แม่มะลิคนสวย <laughs> มาหาแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลิคนสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ แม่มะลิจ๋า สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็แม่ๆ ใจบุญทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แม่มะลิอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ ออกกำลังกายเสร็จก็มาอาบน้ำนะคะ เพราะลูกควาญเรานะคะ พาแม่มะลิเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มาอาบน้ำนะคะ เย็นๆ สบายๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เข้ามาเมตตานะคะ เติมคะแนนนะคะ มาเลี้ยงแม่มะลิ แม่ตะวัน แม่เจ้าคุณนะคะ ทั้งสามเชือกนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ หญ้าอ่อนๆ นะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ ด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ แม่มะลิเดินวนเลยนะคะ ดื้อมากนะคะ แม่มะลิไม่อยู่นิ่งนะคะ แม่มะลิเรานะคะ ลูกควาญอาบน้ำให้นะคะ อาบน้ำแต่เช้าตรู่เลยนะคะ แม่มะลิเรานะคะ ดูชัดๆ นะคะ แม่มะลินะคะ แม่มะลิคนสวยคนงามนะคะ แม่มะลิเรานะคะ อาบน้ำตอนเช้าๆ นะคะ เย็นสบายนะคะ กินน้ำแล้วนะคะ ลูกควาญให้กินน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้แม่ๆ พ่อๆ ท่านได้ชมทุกท่านเลยนะคะ ได้ชมแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลิคนสวยคนงามนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้าง